สวัสดีค่ะ ก็เทปนี้ดิฉันจะมาเล่าเรื่องที่ดิฉัน เผชิญหน้ากับความตายนะคะ ว่าตอนนั้นดิฉันรู้สึกยังไง ดิฉัน มีการ เห็นอะไรบ้างนะคะ ก็ ดิฉันก็อย่างที่บอก ดิฉันก็เป็นปุถุชนธรรมดาคนหนึ่ง ที่เผชิญหน้ามาแล้วกับความตาย แล้วก็ตอนนั้นน่ะ ดิฉันเหมือนคนจะหมดแรงแล้วอะค่ะ เหมือนคนจะหมดแรงแล้ว แล้วก็เหมือนคนที่แบบ เหมือนจะไปต่อไม่ไหวแล้วอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มันเหมือนคนจะหมดแรงไปเฉยๆ แล้วดิฉันก็ เห็นแล้วว่าคนเรา ความตายนี่มันก็คงเหมือนการย้ายบ้านอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับเราต้องย้ายบ้านแล้วนะ อาจจะต้องย้ายไปอยู่ที่โลกอื่น คือดิฉันเห็นเลยว่าการตายเนี่ยมันน่าจะเป็นการย้ายไปอยู่ที่โลกอื่นอะไรแบบเนี้ย ดิฉันก็แบบเริ่มเห็น สิ่งที่ฉันเห็นก็คือบุญที่เราได้ทำ บุญที่เราได้ทำมาทุกสิ่งทุกอย่าง ดิฉันไม่เคยเสียใจเลยนะ เชื่อไหม กับบางทีมันยากด้วยนะ บางทีมันเป็นสิ่งที่ยาก บางทีมันเป็นสิ่งที่เวลาทำแล้วอ่ะ มันเป็นสิ่งที่แบบ ลำบากก็ได้ บุญบางอย่างเนี่ย มีความลำบาก มีความยาก มีความ คิดเรา ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ อะไรแบบเนี้ย แต่เชื่อไหมทุกท่าน เวลาที่เราอะเผชิญหน้ากับความตาย เราจะรู้เลยว่าเฮ้ย สิ่งที่เราทำอะ บุญต่างๆที่เราทำอะ กำลังจะพาเราไปอะ กำลังจะพาเราไปในอีกโลกหนึ่ง เราจะเห็นอะไรไม่ได้เลยเชื่อไหม ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้าง เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นทรัพย์สินเงินทอง เป็นรถยนต์ เป็นตู้เย็น เป็นแก้วแหวนเงินทอง นาฬิกาแหวนอะไร ไม่สามารถพาเราไปได้ สิ่งที่พาเราไป ดิฉันเห็นตอนนั้น ดิฉันเห็นบุญของตัวเอง ที่ดิฉันทำมาทั้งหมด แล้วมันสุขใจ เชื่อไหม มันเป็นความสุขใจ ขณะที่ดิฉันเผชิญหน้ากับความตาย แต่ปรากฏว่าดิฉันรู้สึกว่าไม่เสียดายชีวิตเลย คือมันเป็นความรู้สึกแบบนี้จริงๆ คือดิฉันไม่เสียดายชีวิต รู้สึกว่ามันคงถึงเวลาแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วดิฉันก็ไม่เห็นอย่างอื่นเลยตอนนั้น ดิฉันเห็นสัจธรรมอย่างเดียวว่าคนเราอะ ถ้าเราย้ายโลก มันก็เหมือนการย้ายบ้าน แต่การย้ายบ้านเรายังแบบ เฮ้ย เราจะแพ็คอะไรดี เราจะเอาอะไรไปดี ไปบ้านใหม่ของเราอะไรเงี้ย แต่คุณเชื่อไหมว่าเราหยิบอะไรไปไม่ได้ แม้แต่อย่างเดียว ดิฉันมองไปรอบๆตัว ไม่ว่าอะไรที่แบบสิ่งที่ดิฉันรักอะ ดิฉันได้แต่อธิษฐานว่าบุญทุกอย่างที่ดิฉันทำอะ ดิฉันก็ขอเอาสิ่งที่ดิฉันรักตามไปด้วย อาจจะเป็นอะไรที่เราชอบ อะไรที่เรารัก อะไรที่เคยสร้างความสุขให้กับเรา ดิฉันก็ได้แค่อธิษฐาน แล้วสิ่งที่ทำให้เราอธิษฐานได้ก็คือบุญต่างๆ ดิฉันก็ทำได้แค่นี้จริงๆ ก็เหมือนปุถุชนธรรมดานะคะ ก็ดิฉันก็ อธิษฐานในลักษณะที่ว่าเราไม่รู้จะเอาอะไรไป ได้เพราะมันเอาอะไรไปไม่ได้จริงๆมันมีแต่ความเชื่อของเราที่เราได้ทำมาหมดแล้วบุญต่างๆที่เราได้ทำมาหมดแล้วแล้วมันก็เอาไปได้แค่นี้จริงๆเมื่อเราเผชิญหน้าความตายและดิฉันขณะนั้นดิฉันไม่เคยเสียใจเลยดิฉันบางทีดิฉันเคยบ่นกับตัวเองนี่เราต้องทำขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเพื่อพระนิพพานเพื่อเข้าสวรรค์เพื่อเข้าพระนิพพานเพราะดิฉันเป็นคนที่กลัวตายมากดิฉันบอกเลยดิฉันเป็นคนเคยเป็นโรคกลัวตายถึงขั้น panic disorder เพราะว่าเป็นโรคกลัวความตายอะค่ะมันรู้สึกว่าแล้วโรคที่ฉันเป็นมันเป็นโรค panic แล้วโรค panic ถ้าตามไปฟังเทปของดิฉันนะคะดิฉันก็เคยเป็นโรค panic มา2ปี มันเป็นเองอะมันเป็นลักษณะเครียดสะสมหรืออะไรแบบนี้นะคะ มันก็เนื่องจากงานที่เราทำแล้วก็ชีวิตที่เราใช้อะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะคนที่รีบนะรีบตลอดทำอะไรก็รีบทำอะไรทุกอย่างจะต้องแบบ perfect โดยเฉพาะคนที่เป็น perfectionist นะก็จะเป็นลักษณะเครียดสะสมได้อะไรเงี้ยต้องระวังนะคะดิฉันเล่าต่อ คือตรงเนี้ยดิฉันเคยป่วยมาใช่ไหมแล้ว panic อะใจมันจะแบบใจสั่นตลอดเวลาดิฉันแบบ5ชั่วโมงอะใจไม่หยุดสั่นคุณเชื่อไหมใจสั่นอยู่5ชั่วโมงแล้วแบบมันทรมานมากใจสั่นจนแบบใจสั่นต่อไปไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นแบบนั้นเลยอะนะคะแต่ดิฉันก็หายด้วยเส้นทางนี้แหละ เส้นทางของศีลไม่ก่อกรรมทำชั่วอีกต่อไปถ้าตามไปฟังเทปดิฉันนะก็จะได้รู้ว่าที่ดิฉันรักษามาเป็นเกี่ยวกับทางของคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและดิฉันก็อธิษฐานด้วยบุญทั้งหมดขอหายโรคภัยไข้เจ็บแล้วซึ่งดิฉันก็หายจริงๆก็นั่งพูดอยู่ทุกวันนี้นะคะก็ไม่ได้ตายนะคะ แต่ดิฉันจะมาบอกว่าเนี่ยสิ่งที่เราได้ทำถึงแม้ว่าเฮ้ยเราจะต้อง เป็นคนดีขนาดนี้เลยเหรอเราจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพระนิพพานขนาดนี้เหรอแต่เชื่อไหมเมื่อคุณเผชิญหน้ากับความตายแล้วอะสิ่งที่คุณสร้างมา ไม่ว่าจะเป็นทางของพระนิพพานบุญต่างๆศีลต่างๆที่คุณมีนะเชื่อไหมเขาจะเรียงคิวกันมาแบบนี้แล้วพาคุณแบบให้เห็นความสุข แต่ว่าขณะที่เรามีชีวิตอะ เมื่อเรายังเห็นข้าวของต่างๆเรายังหยิบข้าวของได้เรายังเฮ้ยเอาหยิบกระเป๋าไปดีกว่าเฮ้ยหยิบเงินในกระเป๋าไปอะไรใช้เงินในเขาแต่เมื่อวันหนึ่งที่คุณแบบทุกอย่างมันจบอะคุณเข้าใจไหม ทุกอย่างมันจบแล้วคุณไม่สามารถหยิบอะไรได้ไปอีกต่อไปคุณจะเห็นเขาเหล่านี้ทั้งหมดว่าเขามาจริงๆอะไรแบบนี้นะคะซึ่งดิฉันเห็นมาแล้วนะแต่เราจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อเราถึงเวลานั้นกันทุกคนเมื่อเราถึงเวลาทุกคนถ้าคุณฟังเทปดิฉันนะคุณก็คืออยากจะให้แบบนึกถึงว่าตั้งแต่เรายังไม่ถึงจุดนั้นคืออยากให้ทุกคนสร้างบุญสร้างกุศลดิฉันบอกแล้ว3บาท4บาทอะไรแบบนี้แล้วไม่จำเป็นต้องเป็น เงินทองข้าวของไม่จำเป็นการเลิกก่อกรรมทำชั่วการอยู่ในมรรคในองค์8ก็คือมรรคในองค์8มีคนถามดิฉันนะเดี๋ยวเทปต่อไปดิฉันจะพูดถึงเรื่องมรรคในองค์8ว่ามีอะไรบ้างนะคะดิฉันก็จะ อ่านให้ฟังแล้วอธิบายเป็นข้อมรรคในองค์8เนี้ยมี มีอะไร ซ่อนอยู่ในมรรคองค์ 8บ้าง มีทั้งศีล สมาธิ ปัญญา สติ มีหมดเลยอยู่ในมรรคองค์ 8แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าอริยมรรคทำให้เราเห็นทุกข์ได้ อริยมรรคหรืออริยสัจสี่เป็นการเห็นทุกข์ได้ในขณะที่ออกจากทุกข์ในเวลาเดียวกันที่เราเห็นทุกข์เหล่านั้นนะคะ อย่างเช่น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเห็นทุกข์ในการเกิดแก่เจ็บและตาย มันเป็นทุกข์นะสิ่งเหล่านี้ เวลาเห็นปุ๊บโอ้โหเราจะต้องโรคภัยไข้เจ็บมันเป็นแบบนี้นะ ความตายเป็นแบบนี้นะ แต่ท่านก็เลือกที่จะเข้าพระนิพพาน ก็คือเลือกเดินทางตามสิ่งที่ถูกต้อง มีศีลไม่ออกจากศีลอีกต่อไป หรือเรียกทางของศีลสมาธิและปัญญา หรือเรียกว่าทางมัชฌิมาปฏิปทานะคะ คือการที่เรามีสติไม่ก่อกรรมทำชั่วอีกต่อไป การเดินทางสายกลาง แล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเป็นทางสายกลางทั้งหมดเลยนะคะ ทางสายกลางไม่ได้หมายความว่าโอ๊ยเราแบบว่าดีมั่งชั่วมั่งมันไม่ใช่นะ แต่มันคือการมีศีลและการเข้า อยู่ในศีลไม่ออกจากศีลในต่อไป สิ่งเหล่านี้คือทางสายกลาง ไม่ใช่ว่าดีบ้างชั่วบ้าง มันไม่ใช่ทางนั้นเลยนะคะ เพราะว่าทางที่การเบียดเบียน ทางที่เราไปเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นจะมากบ้างน้อยบ้าง มันจะทำให้เราเข้าไปสู่สิ่งที่เรียกว่ากฎแห่งกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ ดีที่สุดของเรานั่นคือทางที่สติ สติก็คือว่าการที่เราจะไม่ก่อกรรมกับผู้อื่นและไม่ก่อกรรมกับตนเอง ทำให้เราสบายใจทั้งยามหลับยามตื่นและยามที่เราจะกำลังจะตาย แล้วตายไปแล้วเราก็ยังมีความสุขอยู่กับสิ่งเหล่านั้น เพราะเราไม่ได้ก่อกรรมสร้างกรรม เพราะว่าการสร้างกรรมทำให้เราจะต้องไปชดใช้กรรมต่อไป ทั้งภพชาตินี้ บางทีกรรมบางอย่างมันไม่ต้องรอถึงภพชาติหน้านะคะ มันก็ส่งถึงภพชาตินี้ เป็นโรคภัยไข้เจ็บรักษาไม่หาย เป็นความพิการบ้าง นอนติดเตียงบ้างอะไรแบบนี้ ส่วนใหญ่กรรมจากสัตว์เราจะรู้ไม่ค่อยทัน บางคนยิงนกตกปลายังทำอยู่อะไรแบบนี้ คิดว่าไม่เป็นกรรมอะไรแบบนี้ มันเป็นกรรมนะคะ สัตว์ทั้งหลายนะ มีความรู้สึกเหมือนกับมนุษย์เหมือนกัน หรือแม้กระทั่งเราจะไปทำเขาเล็บมือเล็บเท้าเขาเนี่ย เจ็บหมดนะคะ เหมือนกับความรู้สึกของเรา เพราะฉะนั้นเราต้อง รู้ว่ามนุษย์และสรรพสัตว์เนี่ยเรารู้สึกอะไรก็ได้เหมือนกันหมด คุณต้องเข้าใจว่าความรู้สึกอะไรก็ได้นะ ในความทุกข์เหล่านั้นที่เราไปทำเขาอะรู้สึกอะไรก็ได้ มันมีอะไรบ้างอยู่ในนั้นนะคะ นั่นคือการที่เบียดเบียนกันทั้งเรื่องจิตใจ ความรู้สึก ทั้งเรื่องกายภาพ ทั้งเรื่องจิตใจอะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้เราต้องหยุดหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นเส้นทางที่เรียกว่าทางสายกลางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง เพื่อให้เรามีความสุขความเจริญ คุณต้องดูว่าเหตุที่มันจะเข้าไปถึงผลเหล่านั้นนะ เราต้องการผลเหล่านี้คือเราไม่ต้องการรับกรรมอีกต่อไป เราไม่ต้องการที่จะไปชดใช้กรรมอีกต่อไป เราก็ต้องสร้างเหตุที่มีความสอดคล้องกันกับเส้นทางที่เราจะไป นั่นก็คือเราก็ต้องไม่สร้างกรรมอีกต่อไป ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่เอาสิ่งของที่ผู้อื่นไม่อนุญาต ไม่ผิดลูกภรรยาสามีผู้อื่น แล้วก็เรื่องของศีลต่างๆนะคะ การมีคำพูด การมี เจตนา การมีความคิด ที่เราจะไม่ก่อกรรมกับผู้อื่นอีกต่อไป หรือเราเรียกว่ามีกายวาจาใจที่อยู่ในความถูกต้องที่ จะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองและผู้อื่นอีกต่อไป ตรงนี้ก็เป็นศีลนะคะ ก็คือตามหลักตามกฎแห่งกรรมนั่นเองนะคะมรรคในองค์8ก็คือการที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้องตามหลักกฎแห่งกรรมนั่นเอง คือการที่เราไม่สร้างกรรมอีกต่อไป เราก็จะไม่มี ภาระ เขาเรียกว่าไม่มีเส้นทางที่เราจะต้องไปรับกรรมอีกต่อไป ก็คือจบเหตุไปในเรื่องของการรับกรรมต่างๆ ไม่ต้องเข้าไปเกิดเป็นสัตว์ ไม่ต้องไปเกิดเป็นคนพิการ ไม่ต้องเกิดมาทุพพลภาพ ไม่ต้องเกิดมามีโรคภัยไข้เจ็บ อะไรแบบนี้นะคะ ก็ดิฉันก็จะมาเล่าให้ฟังตรงนี้แหละนะคะ เรื่องของการเผชิญหน้ากันกับความตายนะคะ ก็ทำให้ดิฉันเข้าถึง สัจธรรมต่างๆ ก็เมื่อเราถึงทุกข์ถึงขนาดนั้นนะคะ